สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับผู้ก่อตั้ง website organicfarmthailand.com นะครับวันนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะทำขึ้นมานั่นก็คือการปลูกกาแฟในสวนยางนะครับเท้าความก่อนว่า ก่อนที่ผมจะมาปลูกกาแฟในสวนยางก็ได้หาพืชหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือว่า พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับแต่ก็มาลงตัวที่กาแฟนะครับเพราะว่าเราปลูกแล้วเราก็ไม่ต้องมาเฝ้าไม่ต้องมาดูแลบ่อยนะครับเราก็สามารถปล่อยไว้ในสวนยางนะครับทีนี้ การปลูกนะครับผมก็ปลูกพันธุ์อาราบิก้า 80 นะครับซึ่งจะได้เป็นเบี้ยกาแฟมาแล้วก็มาปลูก ในร่องยางนะครับการปลูกก็สามารถปลูกได้1แถวนะครับหรือว่า2แถวในกรณีนี้ผมปลูก2แถวคือบริเวณนี้กับนี้นะครับเป็น2แถวระหว่าง ร่องยางนะครับทีนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูต้นกาแฟที่ผมปลูกเสร็จเรียบร้อยกันเลยครับว่าแล้วไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ เราก็ได้มาอยู่ที่ สวนกาแฟนะครับที่ผมปลูก ระหว่างร่องยางนะครับสังเกตว่าจะปลูกเป็น2ร่องนะครับให้ สามารถรถวิ่งผ่านได้นะครับทีนี้ การปลูกเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราปลูกในพื้นที่ยางประมาณ 5-6 ปีนะครับอาจจะมีหญ้ามีอะไรบ้างแล้วก็ดาหญ้าออกนะครับเป็นแถวนะครับเหมือนกับที่ผมทำไว้ตอนนี้ ราคายางตกต่ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพืชที่จะมาปลูกแซมก็มีได้หลายชนิดนะครับก็กาแฟก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากที่เราดาหญ้าเสร็จนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถใส่ พวกปุ๋ยคอกหรือว่าฉีดพวกน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับบำรุงไปกาแฟนี้นะครับผมจะทำเป็นกาแฟอินทรีย์นะครับเดี๋ยวเดินไปพูดไปนะครับกาแฟนี้นะครับผมจะทำเป็นกาแฟอินทรีย์นะครับหรือกาแฟออร์แกนิกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกปุ๋ยต่างๆพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับผมจะใช้ สิ่งที่มาจากธรรมชาติ 100% ไม่ว่าจะเป็นมูลวัวนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำหมักจากผลไม้น้ำหมักจากมูลไส้เดือนอะไรต่างๆนะครับที่จะมาฉีดบำรุงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับสำหรับการปลูกกาแฟในสวนยางนี้ครับผมจะทำเป็นซีรีส์นะครับเพื่อติดตาม การเจริญเติบโตของกาแฟแล้วก็จะมา บอกเรื่อยๆนะครับจะมา ติดตามการเจริญเติบโตของกาแฟเรื่อยๆว่าไปถึงไหนแล้วต้องใช้ปุ๋ยอะไรอะไรยังไงนะครับมาแล้วเพื่อนๆที่มีสวนยางก็สามารถที่จะปลูกกาแฟแล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับถือว่า เราทำไปด้วยกันนะครับเพื่อให้ พืชผลเป็นอินทรีย์ 100% นะครับโอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะทำเป็นซีรีส์การติดตามการเจริญเติบโตของกาแฟนะครับอย่าลืมติดตามชมและอย่าลืมกด Subscribe นะครับที่ช่อง Organic Farm TV นะครับรับรองว่าคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงหน้าจอแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขออวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ